เจ็ดพันกว่านะเพื่อนนะ บูไปนะ สาดเลย สาดเลย โอ้โห ได้มาสองพันนะเพื่อนนะ
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่าสองขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
มา กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะค่าย พี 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 จี ไม่ใช่ พี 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 จี นะเพื่อน แล้วก็ มาจาก จี จี เจ็ดแปดเก้าแล้วกันนะเพื่อนนะ ขาดอยู่ สามพันนะ เอมา ซื้อแม่งเข้าไปดิ ตะบันเข้าไปดิ ตะบันเข้าไปดิเพื่อน ช่องที่ห้ามาด้วยเลย มาด้วยเลยได้จบจบไป เออ ห้าช่องรู้เรื่องมา มา สปิน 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 เท่าไหร่วะน่ะ สิบสอง ไปทีละคูณสองนะเพื่อนนะ ไป เออ ไป เอ้ย เงียบว่ะ เงียบว่ะ เอาแล้วสิบมางี้ โอ้โห เสียดายไม่มีตัวอะไรต่อนะ เค มาครับ มาครับเพื่อน ยังไง ยังไงครับ นิ่งเลย เฮ้ย อะไรวะน่ะ โอ้โห หัวจะปวดนะเพื่อนนะ อ่า ได้ free spin มาอันนึงนะเพื่อนนะ ได้ free spin ฟรีอันนึงนะ โอ้โห เกินคาดนะ จีเลนี่ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยนะ มีรอบนี้นะเพื่อนนะ อ้าว สวยอยู่ เออเหอะได้ free spin มาอีกอันนึงนะเพื่อนนะ ผมว่าตานี้น่าจะเงียบนะเพื่อน ตานี้น่าจะไม่มีอะไรนะ ไหลไป ไหลไป เออ ไหลไป สิบเก้าแล้ว คูณสิบเก้าแล้ว คูณสิบเก้าแล้ว เออ ไหลไป ยี่สิบเอ็ด คูณยี่สิบเอ็ดครับเพื่อน ไป ไป เอาตังค์กลับมาลูก ตังค์ของเรานี่แหละ เออ มาดิครับ มาดิครับ โอ้โห ช่วยแบบ ซื้ออีกรอบไปเพื่อน ซื้ออีกรอบไปเพื่อน เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูจ้านะ ซื้อกันไปยาวๆนะ มา มา over scatter เพื่อน มาเลยครับ โอ้โห ได้อย่างละหนึ่ง คุ้มไหมเนี่ย จะคุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันจะคุ้มไหมนะเพื่อน มา มา หวดเลย จะไปรอเหรอ เปิดแรกขยับไปที่คูณสามนะเพื่อนนะ โอ้โห เปิดสองยังนิ่งอยู่นะ เปิดที่สองยังนิ่งอยู่นะ เปิดที่สามได้อยู่ครับเพื่อน อะไรก็ได้ ขอให้มันขยับนะเพื่อนนะ อย่าให้มันอยู่นิ่ง คูณเราจะไม่ขึ้นนะเพื่อน โอ้โห เงียบอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้โห เออ ไหลยาวไป ไหลยาวไปห้าพันฝาแล้วเพื่อน ห้าพันฝาแล้วยังไหลอยู่นะ ยังไหลอยู่นะ หกพันแล้ว หกพันฝาจะเจ็ดพันแล้ว และจังหวะนี้ล่อไป เก้าพันห้านะเพื่อนนะ เกินงบที่ซื้อนะเพื่อน ซื้อมา เจ็ดพันกว่านะเพื่อนนะ บูไปนะ สาดเลย สาดเลย โอ้โห กำไรมา สองพันนะเพื่อนนะ ก็ยังดีนะเพื่อน อ่ะ ลองเล่นให้ดูกันเบาๆประมาณนี้นะเพื่อน ฝากไว้ด้วยนะ จี จี เจ็ดแปดเก้า นะเพื่อน ถ้าไม่มีที่เล่นเข้าไปเล่นด้วยกันได้นะเพื่อนเขาแจกอั่งเปาอยู่นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ เอ้ย ทิ้งลิงก์ไว้ข้างๆด้านล่างคลิปนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ